มาส่งมิวสิกไปสิงคโปร์ครับ เป็นการเดินทางไปต่างประเทศ ครั้งแรกโดยที่พ่อแม่ไม่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือเข้าไม่ได้ เดี๋ยวติดกระเป๋าไว้กับเขานะ
กำลังโหลดกระเป๋าอยู่ ตอนนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับนี่ก็ มาส่งลูก
เสร็จยังดู
เย่
เรียบร้อยก่อนลูก
ไอเปียกเอ้ย มาถึงก็มีปัญหาเลยกระเป๋าล็อก มีเดี๋ยวเสร็จแล้วเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึง ก็ทางโรงเรียนอนุบาลชลบุรีนะครับก็จัดทริป พาเด็กๆ EP ไปทัศนศึกษาสิงคโปร์กัน
น่ะ
งานไม่ทันไร
เอามาพอละต้องกินละไปเอาคืน
ว่ามันเอาไป
เออ
มันเอาไปไม่ได้อยู่ดี
เก็บ ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนทุกอย่าง
ก็เดี๋ยวที่เหลือ
เราอะ
ไปดูภาพจากกล้องมิวสิกกันแล้วกัน
รูดซิปให้เลยอะไรให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเราคงจะส่งแค่ตรงนี้แหละ เนาะ
ทุกอย่างแล้วก็ไป
โอ้เช้าวันนี้คนเยอะมากสุวรรณภูมิ เอ๊ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่หว่า
ระวังพาสปอร์ตกับตั๋ว
ส่วนใหญ่ตอนเช้าก็เยอะเยอะตอนคืน
มิวสิกนั่นคือตั๋วนะ
ก็เมื่อกี้ก็เช็คอินโหลดกระเป๋าเรียบร้อยตอนนี้ก็มารวมกลุ่มกันกับเพื่อนๆเข้าแถวเตรียมรอเข้า terminal ต่อไป
เอาเงินสดให้ลูกยังอ่ะ
ยังไหนพร้อมไหม
11 คนเหรอหนูน้องนี้ 11 คน ไป3ไป
อย่าลืมนะดูแลตัวเองดีด้วยโอเค ถ่ายรูปมาฝากเยอะ มาจะเข้า terminal แล้ว เพื่อนตัวเบ้อเร่อเลยมิวสิกตัวนี้เดียวเอง
แล้วดีแล้ว
<laughs> สวัสดีนะเจอกันวันอะไรวะวันพฤหัส
เออแล้วยายบอกว่าเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
พี่มิวขึ้นไปแล้วนะ
เห็นป่ะเห็นพี่มิวป่ะ
ค่ะ